เปิดแชทข้อความจากโรงพยาบาลตอบกลับทำไมตรวจโควิดให้แต้ว หลังจากที่นางเอกสาวชื่อดังแต้วณฐพรประกาศแล้วเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 ว่าตนนั้นติดเชื้อโควิด พร้อมเปิดไทม์ไลน์ผ่านอินสตาแกรมแต่ก็ไม่วายเจอดราม่าต่างๆเข้ามาเต็มๆค่ะ ทั้งเรื่องปกปิดไทม์ไลน์ที่มีคนพบว่าเธอไปเดินห้างดังกับหวานใจไฮโซณัย รวมไปถึงประเด็นที่ได้ตรวจโควิดเร็ว ทั้งๆที่ประชาชนทั่วไปโดนปฏิเสธจากการตรวจหาเชื้อจากโรงพยาบาล ล่าสุดมีชาวเน็ตแห่แชร์ภาพที่มีหนุ่มรายหนึ่งทักถามโรงพยาบาลว่า จะมีการชี้แจงกรณีที่ปฏิเสธรับตรวจโควิดบุคคลทั่วไป แต่ตรวจให้กับคุณแต้วหรือไม่ครับ ซึ่งทางโรงพยาบาลส่งข้อความกลับมาว่า ทางโรงพยาบาลมีการจำกัดการตรวจในแต่ละวัน ตรวจเฉพาะที่มีอาการ โดยแพทย์จะเป็นผู้พิจารณาว่าสวอปหรือไม่ กรณีไม่มีอาการแต่มีความเสี่ยง โรงพยาบาลจะมีการจัดคิวและนัดหมายล่วงหน้าสำหรับท่านที่ติดต่อขอเข้ารับการตรวจ และบางคนที่สอบถามกลับมาที่โรงพยาบาลก็ได้คำตอบมาเช่นกันว่า ขออภัยค่ะ ตอนนี้นวมินทร์งดให้บริการตรวจชั่วคราวนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย